เธอมาได้ทันเวลาพอดีเอา
แซนด์วิชแฮมชีสแซนด์วิชแฮมชีส
จากเพลงไปเป็นอาหารได้ไงอะเลโอ
อะไรนะ
ทีมแรกคือทีม A นะครับเราจะมาดูปากพี่นิวกันว่า เขาจะทำได้ไหม
เอ่อช้างม้าวัวควาย
สัตว์สัตว์ ถูกต้องเหรอ
ยังยังยังช้างม้าวัวควาย
สัตว์ไถนา สัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง
หมา
ช้างม้าวัวควาย
เอ่อ
ข้ามมาข้ามมา
แม่น่าเสียดายครับข้อแรกมาถูกทางแล้วล่ะครับขาดแค่คำว่าบกแค่นี้เองครับ
ไอ้ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงชมพู
ปวกชุมปวกชุมโพ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมวดอะไรนะเลโอ
ต้มต้มเขียวเขียวสีหมดสี
นี่ครับได้ไปหนึ่งคะแนน
A B C
พยัญชนะภาษาอังกฤษ
ข้อนี้ไม่ต้องลุ้นนานแล้วครับ
เธอมาได้ทันเวลาพอดีเอา
แซนด์วิชแฮมชีสแซนด์วิชแฮมชีส
จากเพลงไปเป็นอาหารได้ไงอะเลโอ
อะไรนะ
เพชรพลอย
เพชรพลอยจิวเวลรี่อัญมณี
ภาษาไทย
อัญมณีเครื่องประดับ
โอ้ด้วง
จ้วง
ด้วง
จ้วง
อืมยังไงนะเลโอจ้วงก็มาเฮ้ย
จ้วง
ด้วง
ส้วง
เปลี่ยนคำดิ
ด้วง
แมงมุม
เป็นวง
เอาเอาจะได้ไหมเนี่ยเลโอ
สามโมงครึ่ง ปาดปีกปีก
เอาครับหมวดต่อมาเลย
ภูเก็ต
ผู้กินผู้กิน อะไรวะ
นาราธิวาส
ไส้ลายจริงอะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย
สังสงขลาสงขลาสงขลา สงขลา
ทรงกะลา ทรงกะลาทรงผม
ตอนนี้เลโอไปถึงเรื่องของทรงผมแล้วเลยครับ
ยะลา
สละสละ
สงขลา
นะจังหวัดจังหวัด จังหวัดภาคใต้
ทีมนี้กว่าจะตอบได้เล่นเอาเหนื่อยเลยเลยครับเรียกว่าไม่มาเอาคะแนนแต่มาเอาเสียงหัวเราะแหละ
กีฬาผู้กินทรงกะลาทรงผมสาลาสละไส้ลายตีอะไรวะพูดอะไรวะเนี่ย
อ่ะหมดต่อไปลุยเลย
คุณครู
ศัตรู
ครู ครูหมอพยาบาล
มยปะ
ตำรวจตำรวจทหาร
จำอวด
ทหาร
สะอาด
ตำรวจ
ตำรวจอาชีพ
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคต่อไปนะครับคือทีม B นะครับตั้งใจเต็มที่นะครับชิมอน
ครับ ทีมงานขอเพลงเดียวกันนะไอเอา เอาให้ตายเอาเนื้อเอาให้ตายไป
มาแรงมาก
โอ้โห สระอะสระอู
เสื้อคู่เสื้อคู่
สระอะสระอู
กีฬาหมาหมู
เอกโท
เอ
ตีจัตวา
อะไรผู้ว่า
เอกโท
โอ
โท
โช โมโคโน
ข้ามข้าม
โอโคโนมิยากิ
แหมมั่วใช้ได้เลยนะชิมอนข้อนี้ข้ามไปก่อนดีไหมเออ
ออฟจุมพล
ออฟจุมพล
เตตะวัน
เดจังหวัดเตตะวัน
ชิมอนวชิรวิทย์
ดารา จี เอ็ม ที วี นักแสดง จี เอ็ม ที วี ศิลปิน จี เอ็ม ที วี
ได้มาหนึ่งคะแนนแล้ว
เสื้อกางเกงกลาง
เสื้อกางเกง เสื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
เรื่องแต่งกายข้อนี้ไม่ยากนะครับหมวดนี้เพิร์ธจะใบ้ว่าอะไร
เอ่อ ร้อยเอ็ด
ล้อเล่น
ร้อยเอ็ดร้อยร้อยเอ็ด
ดอยมอยคอย
ร้อยเอ็ด
จอย
ร้อยเอ็ด
สสอ
ร้อยร้อยเอ็ด
ล้อคอยมอย
ขอนแก่น ขอนแก่น
ของเล่น
เปลี่ยนจากล้อเล่นเป็นของเล่นครับโอ้ยชิมอน
ขอนแก่น ขอนแก่น
ของกองเกตอะไรวะ
ขอนแก่นขอน
แม่ไม่น่าไหวครับขอเปลี่ยนเลยละกัน
โอ้ย หู
หู
ตา
ตา
จมูก
อวัยวะใบหน้า